Adventure เพิร์ล กับพีค คลิปที่แล้วเนี่ย เราถ่ายรูปแบบเท่ๆกันไปแล้วใช่ไหม งั้นคลิปนี้ขอแบบน่ารักน่ารักบ้าง ไป
คุณเอาอะไร
มีแต่ Princess เลยดิ
เจ้าหญิงไหมล่ะ เราเจ้าหญิงไหมล่ะ
นี่ไง Toy Story ชอบไม่ใช่เหรอ
งั้น Toy Story แล้วกันแต่ถ้าคุณเราอยากฉีกๆเราก็
จัดไป
Monster Incorporated
เฮ้ย เอาผมเอานี้ดีกว่าผมชอบอันนี้มากกว่าผมอยากไปล่าความฝันของเด็กๆ
Monster Incorporated แล้วกัน โอเค งั้นเราเลือกได้ละ เราได้อันนี้
หลังจากเราได้เฟรมแล้วเราก็มาเลือกล็อกที่จะไปใส่ถ่ายกัน
คุณได้ยัง
นี่ไงนี่เขาเลือกให้ผมแล้ว
ผมเลือกให้เพิร์ลอันนี้ เป็นหมา เพราะว่าเพิร์ลเป็นหมา เพราะหมูแล้วกัน โอเคงั้นเอาหมูกับหมา ไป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 คุณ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 นี่ไง เอาแบบ contrast ไหมหรือฟิล์ม อันนี้ไหม ขาวๆดี
เออนี่ก็ได้นะ
โอเค กดนะ
ก็เลย
สวยแกกไหม
Yes sir มาดูกันคุณใจจดใจจ่อขนาดนี้เลยเหรอ
น่าร
ไหนั
ก
โชว์ท่านผู้ชมหน่อย
ทำไมคุณให้ผมแบ๊วอยู่คนเดียวเลยอะ
อ่ะผมให้คุณ
ขอบคุณนะ
ใส่กระเป๋าไว้นะ
ผมจะเก็บกลับบ้านไปไว้ในกรอบรูปที่บ้าน
ไว้ใต้ใต้หมอนนะใต้หมอนคือมันได้นอนฝันถึงทุกวัน
หิวแล้วครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า เจอกันคลิปหน้า ไปหาของกินอร่อยๆกันครับ บ๊ายบาย